2 ปีที่ข้าพเจ้ามีความซาบซึ้งตรึงใจไมตรีจิต ของใครต่อใครที่เชียงใหม่ วันก่อนสุขสำราญ วันนี้ใจหาย ลาจาก พบกันอีกคราเถิดหนากุหลาบเวียงพิง ชาตินี้ชาติหน้ามิมีเสื่อมคลายจากกัน หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
โอ้เวียงพิงดังเวียงสวรรค์ สวยกว่าถ้อยคำเสกสรร ที่พันรนาเปรียบเปรย แดนไหนอื่นหมื่นแสนบ่แม้น
เมื่อมาแล้วก็ต้องไปจาก เป็นกฎธรรมดาของอาชีพรับราชการ แต่ความผูกพัน ที่ได้เห็นได้ร่วมกันมา มันทำให้ใจหาย เปรียบท่านดุจเพชร จะตกลงจุดไหน ก็ยังเป็นเพชร
ไม่เคยเสื่อมคลาย โอ้เวียงพิงคือปิงสุดงาม
เป็น เรื่องของความรักและความผูกพัน ที่คนไทยทั้งประเทศมีต่อกุหลาบเวียงพิงแห่งนี้ หรือแม้แต่ชาวต่างประเทศอย่างเช่นท่านกงสุลวันนี้หลายท่านกรุณามาร่วมงาน ก็กล่าวกับกระผมบ่อยๆว่าเชียงใหม่คือ ความเป็นชาติไทย ที่คนไทยทั้งประเทศแม้ชาวต่างประเทศก็มีความภาคภูมิใจ ดังนั้นหากท่านถามกระผม ว่ากระผมประทับใจอะไรเป็นพิเศษ ท่านก็คงจะ คาดเดาได้ว่ากระผมจะต้องตอบว่าเป็นเรื่องของ น้ำใจไมตรีของพี่น้องชาวเชียงใหม่ซึ่งมากมาย เป็นเรื่องของความอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นเรื่องของความมีน้ำจิตน้ำใจ เป็นเรื่องของความ รักชาติบ้านเมืองและความจงรักภักดี ที่ดำรงอยู่คู่เชียงใหม่มาจน716 ปีได้แล้วครับ
พราวแพรวอันดวงแก้วแวววามสดสี
ชาวเมืองเชียงใหม่ทุกหมู่เหล่า ก็คงจะกล่าวคำอำลาอาลัย ด้วยรักและผูกพัน และบั้นปลายชีวิตท่าน ก็คงจะกลับมาสู่อ้อมอกแม่ระมิง ใจความหนึ่งในบทความชัยพินคติยะ ตัวแทนสื่อมวลชนจังหวัดเชียงใหม่
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป
วีทีวีเคเบิลทีวีของคนเชียงใหม่ และประชาชนชาวเชียงใหม่ ขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆที่ท่านได้รังสรรค์สร้างเมืองเชียงใหม่ ให้มีคุณค่าและดีงาม
กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหารสู้ไม่หวัน คือ
ใจอยู่ที่นี่ท่านจะลาเฮาในวันนี้ตะอันนะเจ้า
ครับ
กับบทเพลงเพลงนี้นะเจ้าเพลงที่มีชื่อว่า ลาแล้วภูพิงท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยเจ้า
แผ่นฟ้าแผ่นดินเชียงใหม่ ขวัญข้าวที่ดอยสุเทพอุ่นใจ ภูพิงย่างใดชีวิตแห่งเรา ไม่ลืมเรารักสามัคคี ที่สวนดอกนี้เคยเล่า สายทานห้วยแก้วเย็นเฉียบเรา เหมือนใจพวกเราใสเย็นดังทาน พองวาวเหมือนความฝัน ร่วมวันเดือนถึงวันคืนผ่าน อยู่กันมานาน รวมมิตรสถานสรานสดใส แต่วันนี้ไปไม่เหลือเลย ลาแล้วที่เคยเชยไกล
ขอลา โอลาที่รักแห่งใจ ถึงไกล ห่างไกล ฝังใจไม่ลืม แผ่นฟ้าแผ่นดินเชียงใหม่ ขวัญข้าคือดอยสุเทพเด่นไกล ผู้พิงนั่นไงชีวิตแห่งเรา ไม่ลืมร้างราสามัคคี ที่สวนดอกนี้ไงเล่า สายทานห้วยแก้วเย็นใสดังเงา เหมือนใจพวกเราใสเย็นดังทาน ทองกวาวเหมือนความฝัน ร่วงพลันเตือนถึงวันคืนผ่าน อยู่กันมานานรวมมิตรสรานสรานสดใส แต่วันนี้ไปไม่ลืม